สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC วินัย Channel อันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า วันนี้จะมาคุยกัน สองเรื่อง ก็มี เลขลับนะ เลขลับก็ไม่รู้ลับยังไงนะ คือคนรู้จักเขามาให้นะเขาบอกว่าเป็นเลขลับนะ พองวดที่แล้วนี่ เขาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะเข้าทั้งบนทั้งล่างแอดมินก็ ไม่รู้ว่ามันลับแค่ไหนนะ แต่เขาบอกว่าเป็นเลขลับนะเขาถามเขาว่ามาจากไหน เอาเลขมาจากไหนเขาไม่บอกนะเขาบอกว่าเป็นเลขลับนะ อีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องเลขนกแก้วนะนกแก้ว ก็นกแก้วก็จับออกมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวดูเรื่องเลขลับก่อนแล้วก็ค่อยไปดูเรื่องนกแก้วนะก่อนอื่นก็ฝาก FC ไว้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ ฝากไว้นิดนึงฝากดันช่องกันให้นิดหนึ่งนะ เรื่องแรกจะมาคุยของเรื่องเลขลับก่อนนะ ก็เป็นคนรู้จัก เป็นคนที่เคยรู้จักนะเพราะว่าไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่อะไรของแอดมินหรอกเป็นคนที่รู้จัก เขาเห็นแอดมินทำ YouTube นะเขาเห็นแอดมินทำ YouTube เขาก็เลยบอกว่า จะเอาไหมตัวเลขนะแอดมินก็เลยบอกว่าเอาแต่ว่า เป็นเลขลับนะเลขลับก็คือเขาบอกเลขให้นะแต่ว่า สัมภาษณ์ไม่ได้นะสัมภาษณ์ไม่ได้ นะ ก็คือให้แต่ตัวเลขมาเฉยๆนะ ก็เขาจดให้ดูนะงวดที่แล้วเนี่ยเขาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ งวดที่แล้วเขาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะงวดวันที่30นะงวดปีใหม่นะก่อนปีใหม่นะ ก่อนปีใหม่เขาให้34 36 37นะ48 58 68แล้วก็75 <coughs> โทษที แล้วก็ให้กันไว้2ตัว53กับ59นะ แล้วมันออก36นะแล้วก็ออก68เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะแอดมินก็เลย น่าสนใจนะน่าสนใจดีแอดมินก็เลยเอามานะ ก็เลยเอามา วันนี้ก็ให้มาแล้วนะให้มาแล้ว ก็ ตัวเน้นนะตัวเน้นมี5คู่ งวดที่แล้วนี่ตัวกันเขามีแค่2คู่แต่งวดนี้ตัวกันมี4คู่นะ แต่ตัวเน้นมี5คู่ตัวกันมี4คู่นะ เท่ากับ9ชุดนะถ้าตัวเน้นกับตัวกันนะก็เป็น9ชุด ตัวแรกมี29 26 18 71 72นะอันนี้คือตัวเน้น แล้วก็ตัวกันก็มี19 79 69แล้วก็67นะ ตัวเน้นเลยนะ29 26 18 71 72ตัวเน้น5คู่ ตัวกันมี19 79 69 67นะ งวดที่แล้วมันออกตัวเน้นนะออกตัวเน้นทั้งบนทั้งล่างนะ ออกตัวเน้นไม่ได้ออกตัวกัน ดูงวดนี้ว่าจะออกตัวเน้นหรือจะออกตัวกันแอดมินก็ ยังไม่เคยลงนะเพิ่งจะมาลงเพราะว่า ก็คนที่รู้จักนะเขามาบอกว่าเป็นเลขลับนะก็เป็นเลขลับถามเขาว่าเอาเลขมาจากไหน เขาบอกก็บอกไม่ได้มันเป็นเลขลับนะเป็นเลขลับโอเคเลขลับก็คือเลขลับนะ ก็อยู่ที่ว่า FC จะชื่นชอบกันหรือเปล่านะ ถ้าชอบก็เอาไปจัดนะถ้าขัดก็ผ่านนะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนอกจากกองสลากเท่านั้นนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมในการรับชมด้วยนะพูดไปพูดมาก็ลิ้นพัน <laughs> ลิ้นพันซะแล้วนะ ก็ลองดูนะถ้าเพราะว่าเขาก็ให้แอดมินมาเป็น งวดแรกนะงวดที่แล้วเขาเขียนให้อย่างนั้นนะแอดมินไม่ได้ลงเพราะว่า เป็นเลขลับแอดมินถามเขาถามว่าเอามาจากไหนเขาบอกว่า บอกไม่ได้นะบอกไม่ได้ ถ้าบอกได้ก็คือไม่รับเขาบอก <laughs> โอเค ก็ตามนี้เลยนะถ้าใคร ชอบตัวไหนก็ลองเอาไปจัดนะรีบหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะ เผื่อเลขจะอั้นนะ รีบหาลอตเตอรี่ก่อน เผื่ออั้นนะ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านได้นะ ก็เรื่องที่สองก็เดี๋ยวไปดูคลิปของน้องเขานะน้องเขาถ่ายวิดีโอมาให้แล้วนะ เลขนกนกแก้วจับฉลาก งวดที่แล้วนี่ นกแก้วเขาจับ แอดมินปล่อยไปคลิปแรกนะเขาจับคลิปแรก อันนั้นมัน898นะคลิปแรกที่ปล่อยไป แต่คลิปที่สอง นกแก้วเขาจับได้360 360คลิปที่สองนกแก้วจับได้360นะ360มันก็ออก36ใช่ไหมมันก็ได้36แต่วันนี้นกแก้วจับให้2ตัว นะจับให้เลขแค่2ตัว ก็จะเป็นเลขอะไรก็ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าเพราะว่าน้องเขาถ่ายมาให้แล้ววันนี้นะ วันนี้ถ่ายมาให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปดูในคลิปกันเลยว่าจะเป็นเลขอะไรนะ แอดมินก็ถือโอกาสลาตอนนี้ไปเลยนะลาตอนนี้ไปเลย นะยังไงก็อย่าลืมฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยนะวินัย Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้ก็น่าจะลาไปตอนนี้ก็คือไปดูคลิปนกแก้วจับตัวเลข แต่วันนี้จับได้แค่2ตัวนะก็ไม่ยอมจับตัวที่3นะ จับได้แค่2ตัวนะ ก็ไปดูไปชมคลิปกันเลยครับนะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาให้น้องต๊อบจับเลขกัน งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ต๊อบไปไหนครับ ต๊อบครับมานี่แล้วลูกนี่นี่นี่ ต๊อบครับนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วต๊อบครับนี่แล้ว ต๊อบครับ ต๊อบมาจับเลขให้แม่หน่อยเร็วนี่เร็ว มานี่เร็ว นี่เร็วเร็วเร็ว ต๊อบครับ นี่ นี่เร็ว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  ต๊อบมาจับเลขให้แม่หน่อยเร็ว หนึ่งเลขมาแม่ขอครับ แม่ขอครับหนึ่งเลขเอาไว้นี่อันนี้ มาเลขที่สองครับไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะครับมา แม่เร็วปึ๊บปึ๊บเอาไม่ถูกมาให้แม่เอาเลขที่สาม มาให้แม่ครับเลขที่สองครับ อาจารย์เลขที่สองสามให้แม่เร็วนี่เร็ว อันนี้เลขที่ได้ สองเลข มา นี่เร็วตอบเร็ว ตอบครับ อีกเลขหนึ่ง อีกเลขหนึ่ง นี่เร็ว อีกเลขหนึ่งลูกเร็ว เดี๋ยวลูกเร็ว นี่เร็วนี่ ตอบครับ นี่เร็วลูกเร็ว ตอบ ไม่จับแล้วเหรอ ไม่จับแล้วเหรอลูก จับอีกไหม นี่ได้สองเลขเองนะ จับอีกไหมครับ จับอีกไหมลูก ตอบจับอีกไหมครับไม่จับแล้วนะ สองเลขนะ สองเลขนะครับ เอาอีกไหมเนี่ยเอาไหมจับอีกไหมจับอีกไหมครับ จับอีกไหมครับ ตอบจับให้แม่อีกไหม คิดนานจังเลย คิดนานจังเลยครับ เนี่ย จับอีกไหมลูก อันนี้หนูจับแล้วไงอันนี้หนูจับสองเลขแล้วไงเนี่ยจับสองเลขแล้ว หนูจับกองใหญ่อีกไหม ตอบครับ โอเคสองเลขนะ เอาแค่สองเลขนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับงั้นโอเคอ่ะ สองเลขเรามาดูซิว่าสองเลขนี้เลขอะไรบ้าง เลขที่หนึ่ง 3เลขที่สอง 9 39นะคะสต็อปให้แค่สองตัว39งวดวันที่17 มกราคม 2565โอเคนะครับสองเลขนะครับ สองตัวนะครับ ครับโอเคครับ